ครับพี่น้องทางบ้านฮอตพิธีกรแสงทองฟินแลนด์นะครับมื้อนี้ Merry Christmas นะครับของครอบครัวทีมงานแสงทองฟินแลนด์พร้อมด้วยทาง FC แฟนคลับแม่ๆทุกๆท่านวันนี้เป็นงาน meeting ด้วยนะครับที่สุบรรณฮอลล์ดอนเมืองกรุงเทพมหานครของเรานะครับนี่อันนี้คือพี่ต้าอันเอียงต้นยังเกาะ
ต้นคริสต์มาส
มันต้นบะขวดขา อู้ยนะ ทุกคนจัดเต็มมากนี่ น้ำตาล คนก็นี่ตัวตึงของเรา
รองเท้า สวัสดีค่ะ
นี่คนถ่วงรองเท้าพี่น้อง เขาต้องเด่นเด้
เตรียมตัวไว้นะวันนี้เตรียมตัวไว้นะ
แต่งไปไหนก็คือเก่าเนาะครูแต่งไปไหนเขาก็ยื้อคือเก่า ยื้อเขาก็ยื้อหวานเดี๋ยวเขาก็เลยบ่สนใจอีหยัง นี่ครับพี่ๆกำลังเตรียมพร้อมแล้วพี่วินนะ